เขาจะหนีเวลาได้ยินเสียงแตรนะคะ เนี่ยเริ่มนิ่งแล้วค่ะ เริ่มนิ่งแล้วค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ พี่ๆ เริ่มจากรถคันเล็กๆ ไปสู่รถคันใหญ่นะคะ พี่รถไถป้อน พี่รถไถป้อน ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะแม่โดะนี่โอ้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เป็นสัญญาณที่ดี ให้เขาไม่กลัวเสียงรถไถนะคะ ค่ะน่ารักมากเลยเอามาเจอน้องอลินด้วยอุ้ยดูค่ะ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  อยากไปอย่างเดียวเลยดูค่ะ <laughs> น้องอลินกับแม่พังป๊อปนะคะ ดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ยังไม่ใช่วันอาทิตย์เนาะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ กับพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ เช้าเช้าแบบนี้ค่ะ พี่ๆวันนี้บรรยากาศดีมากดูค่ะ ไม่มีแดดนะคะ เหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็อาบน้ำนะคะ โอ้อาบน้ำก็ต้องมีกล้วยด้วยแม่โดะเหมือนเด็กเลย อาบน้ำให้แม่โดะก็จะพาแม่โดะนะคะ เดินออกกำลังกายยามเช้าค่ะพี่ๆ ให้แม่โดะนะคะ ให้แม่โดะได้คุ้นชินได้รู้ทิศรู้ทางนะคะ ได้รู้บ้านเรานะคะ ก็พาเขาออกกำลังกายยามเช้าๆกับบรรยากาศดีๆนะคะ ก่อนจะไปเดินออกกำลังกายก็ขออนุญาตอาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะเผื่อเจอหนุ่มๆระหว่างทาง <laughs> จะได้ส่งสายตาปิ๊งๆให้ซะหน่อยดูค่ะ อาบน้ำก็ต้องกินกล้วยด้วยนะคะมันถึกใจแห้งแม่นบอ อยู่ทางนี้เขามองไม่เห็นนะคะ พี่ๆเขาก็จะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ ที่ต้องใช้ครุอาบน้ำให้เขาเพราะว่า เขาเล่นดินหนักมากๆเลยนะคะ ในช่วงหัวช่วงหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะคะ ก็เลยใช้ครุเลยนะคะ พี่ๆสังเกตดูเลยค่ะ พุงเริ่มเต่งเริ่มตึงตลอดเวลาแล้วนะคะ เช้าๆแบบนี้ก็เต่งตึงเลยนะคะ นี่ นั่งพับเพียบให้พ่ออาบน้ำได้กินกล้วยด้วย โอ้โห Amazing Thailand <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ต้องอาบน้ำต้องดูไปนะคะ ไอฟูดไออันนี้แม่โดะเริ่มหมดแล้วเริ่มหายแล้วนะนี่พ่อ
หายแล้วเอ้า
ไอเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆลมพิษนะคะ ถ้าเป็นคนก็คล้ายๆลมพิษนะคะ เริ่มออกหมดแล้วค่ะพี่ๆ นะคะ สีนี่โอ้มีตดให้ด้วย นี่แหละค่ะ ผิวเริ่มเนียนเริ่มสวยแล้ว เป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้ว เป็นสาวอีกครั้ง โอ้โหอยากไปเดินแล้ว อยากไปเดินแล้วค่ะ โอเค อยากไปเดินแล้ว อยากไปเดินแล้ว จะอึใส่พ่อนะนั่น <laughs> กลัวไง หวาดเสียวฝั่งทางนี้ <laughs> หิวน้ำแม่หิวน้ำ กินน้ำก่อนไปเดินออกกำลังกาย ก็ อาบน้ำทำความสะอาดนะคะยามเช้าๆเลยตอนนี้ก็ ยังไม่7 โมงหรอกเนาะ <laughs> ยังไม่7 โมงนะคะ เริ่มนิ่งเริ่มรู้แล้วนะคะเริ่มรู้แล้ว ผิวเงาวิบวับแล้ว เป็นสาวอีกครั้งแล้วนะคะแม่โดะ จะพาไปเดินออกกำลังกายเพราะว่าช้างเนี่ยถ้าให้อยู่กับที่ตลอดเวลานานๆคือ ขาเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะสุขภาพเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะต้องพาเขาออกไปเดินบ้างนะคะ2 วันครั้งหนึ่ง3 วันครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ หรือเดินได้ทุกวันก็ดีนะคะเดินได้ทุกวันก็ดี ไม่ได้พาแม่เดินไกลนะคะไม่ได้พาแม่เดินไกลเนาะ ให้ค่อยๆ คือค่อยๆเดินไปทีละน้อยนะคะเดินไปทีละใกล้ๆก่อนนะคะขยับขยับเข้าไปค่อยๆไกลค่อยๆไกลขึ้นทุกๆวันนะคะ แต่ไกลในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่า 2-3 กิโลนะคะพี่ๆ <laughs> ประมาณ1 กิโลนะคะ1 กิโล500 เมตรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขามาแรกๆก็ พาเขาออกกำลังกายใกล้ๆก่อน ให้เขาชินให้เขารู้นะคะ หิวกล้วยอีก คุณแม่ เตรียมตัวระวังไป ไปค่ะโอ้โห ขี่แม่โดะครั้งที่2ของพ่อควานนะคะ ขี่แม่โดะครั้งที่2ของพ่อควาน โอ้ ดูค่ะเวลาเดินพุงเริ่มกระเพื่อมบ้างแล้วนะคะ นี่เราก็พาเขาเดินบรรยากาศยามเช้าดีมากๆเลยนะคะพี่ๆนี่ พาเขาเดินออกกำลังกาย เขาก็จะได้รีแลกซ์ร่างกายเขาด้วยนะคะ รีแลกซ์ร่างกาย นี่ <laughs> อุ้ยน้องอลินใช่ไหม น้องอลินเพิ่งหัดเดินเหมือนกันโอเค โอ้ พาแม่โดะเดินเจอน้องอลินนะคะ โอ้ ไปกันเลยไปกันเลย นี่แหละค่ะได้มาเดินเขาก็ได้เจอเพื่อนๆด้วยนะคะ เจอเพื่อนพี่น้องในหมู่บ้านนะคะ อากาศดีบรรยากาศดีเดินออกกำลังกายยามเช้าๆ อ่ะ พาแม่โดะชมสวนก่อน <laughs> พาแม่โดะชมสวนก่อน เดี๋ยวแม่นิดขอไปถ่ายน้องอลินให้พี่ๆดูก่อนนะคะน้องน่ารักมากนะคะ น้องน่ารักและน้องก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะนี่ พาไปถ่ายน้องให้ดูก่อน นี่ท่านใดจำน้องได้บ้างเอ่ย <laughs> มีช่องด้วยเหรอ อ๋อ ดูค่ะน่ารักมากเลยเอามาเจอน้องอลินด้วยอุ้ยดูค่ะดูค่ะ
อยากขี่อย่างเดียวเลย
ดูค่ะดูค่ะ
อยากไปอย่างเดียวเลย
อยากไปอย่างเดียวเลยดูค่ะ <laughs> น้องอลินกับแม่พังป๊อปนะคะดูค่ะ
ว่าค่อยเหรอ โอ้ยช่องไม่เอาเลยในป๊อปเลยมา ดูเขาได้ปิ้งบ่
โอ้ยดูค่ะ ควานตัวน้อยโอ้โหน่ารักมากๆเลยดูค่ะ แม่ป๊อปกับน้องอลินนะคะ <laughs> โอ้ยดูค่ะ
ปัดรอยอดกัด
โอ้โห น่าฮักขนาด <laughs> ปะ เนี่ยยามเช้าๆเนี่ยพ่อควานแม่ควานก็จะพาลูกๆออกเดิน รับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะเราก็เช่นกันนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆดูค่ะ บรรยากาศวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะพี่ๆจะว่า ฝนก็ไม่ฝนนะคะ <laughs> มากันเลยมากันเลย ตอนนี้ก็คือเขา เพิ่งจะเดินเป็นครั้งที่2นะคะเราก็ต้องมีผู้ช่วย มาเดินอยู่ข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้จักเขาแบบ 100% เขาก็ยังไม่รู้จักเราแบบ 100% นะคะ เราก็ต้อง save ตัวเราแล้วก็ save ตัวบุคคลอื่นด้วย save ตัวช้างด้วยนะคะ
เดินให้บ่อยๆเพราะว่ายังกลัวรถมากเลยนะครับ
อ๋อต้องพาเดินบ่อยๆพ่อควานบอกว่าต้องพาเดินบ่อยๆหน่อยนะคะเพราะว่าเขายังกลัวรถเสียวรถอยู่เพราะว่า
เพราะว่าเห็นรถผ่านจะเสียวๆนะครับ
<laughs> เขาไม่เคยเจอรถนะคะเขาไม่เคยเจอรถเยอะๆนะคะ ไม่เคยเจอรถเยอะๆไม่เคยเจอรถคันใหญ่ๆเยอะๆนะคะ นี่ก็พาเดิน ออกกำลังกายเพื่อให้เขา รู้เพื่อให้เขาชินนะคะ
ก็ต้องเอาชีวิตทำเรือเลย
มีกล้วยป้อนตลอดทางเลย ยังเสียวๆดูค่ะเวลารถผ่านนะคะก็จะมีหดตัวห่อตัวบ้างนะคะแต่ถ้าเขาได้เดินทุกวันเราเอาใจใส่พาเขาเดินพาเขา ทุกวันนะคะให้เขารู้นะคะ ก็จะชินไปเองนะคะอันนี้ก็เพิ่งวันที่2เนาะนะคะ เพิ่งวันที่2ก็ จะยังกลัวๆหน่อยนะคะฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจดูกันไปยาวๆนะคะว่า แม่โดะเนี่ยจะหายกลัวรถเมื่อไหร่จะ พัฒนาการ การกลัวรถเนี่ยจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะก็ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนว่า แม่โดะเนี่ยตาฝั่งทางนี้นะคะถ้าอยู่ทางนี้ก็อยู่ฝั่งขวาเนาะเขามองไม่เห็นนะคะพี่ๆก็ เขาค่อนข้างที่จะ กลัวกับสิ่งรอบข้างพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราก็จะทำทุกอย่างให้เขาไม่กลัวนะคะให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยเนี่ยค่ะ พามาก็ให้เขารู้ รอบข้างว่ามีอะไรบ้างมีต้นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินผ่านมาสามารถกินอะไรได้บ้างกินอะไรไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าเขามาอยู่ที่นี่ก็เหมือนบ้านของเขานะคะ ต้องให้เขาได้ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้ นี่ อ่า
ไอ้ลงซิ่งมาตาจ้างด้วยนี่
<laughs>
จริงเลยจริง
อ๋อเดินมากับบรรยากาศดีๆเลยวันนี้
หนึ่ง
<laughs> บรรยากาศดีๆ
แล้วก็จิ้มแน่พี่
อ๋อ โอ้ย ได้กินใบอ้อย ใบอ้อยใครมาทำตกไว้ สบายสบาย เขายังเวลารถผ่านก็ยังจะจอดนิ่งอยู่นะคะ ยังนิ่งอยู่
สอนลำเพลินสอนลำซิ่ง
<laughs>
โอ้ย
อ่า
รถ
โอเค นี่ก็ บรรยากาศวันนี้นะคะ ยามเช้าเช้าเลยเช้าแบบเช้าเลยนะคะพี่ๆ
รถมอเตอร์ไซค์
อ่า เออ <laughs> นี่เราก็ให้พี่ควานคุณตาแสนดีนะคะขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยมาป้อนกล้วยเขานะคะว่า เนี่ยรถมันไม่ได้น่ากลัวเสมอไปนะมีพ่อควานอยู่มีแม่ควานอยู่มีผู้คนรอบข้างอยู่ไม่ต้องกลัวนะ นี่ ก็ลองบีบแตรนะคะให้เขาไม่หวาดเสียวไม่กลัวเนาะเวลาเดินกลัวเขาจะวิ่งกลัวเขาจะหนีเวลาได้ยินเสียงแตรนะคะ นี่เริ่มนิ่งแล้วค่ะเริ่มนิ่งแล้วค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะพี่ๆเริ่มจากรถคันเล็กๆไปสู่รถคันใหญ่นะคะ มอเตอร์ไซค์ไปสู่รถยนต์นะคะ เขาก็จะค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะ มาพุ่งเริ่มต้นเราจะพาไป หารถยนต์เลยเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะคะนี่เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้วค่ะเริ่มไม่หวาดเสียวเริ่มไม่กลัวเสียงแตรแล้วค่ะ
เลยบ่ยังไงเลย
รอบเลยกระบืน
เลยบ่
โอ้ วันแรกเอาเท่านี้ก่อนเดินกลับเลย ที่แรกว่าจะอ้อมไปฝั่งโน้นนะคะแต่ว่า วันแรกเอาเท่านี้ก่อนนะคะเดินไปกับ หน้าซอยไปท้ายซอยก่อนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะพี่ๆเราก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เนี่ย ให้เขารู้นะคะให้เขารู้ อะไรหลายๆอย่างเนาะนะคะ นี่
ถ้าเขาคุ้นกับอะไรเราก็สามารถปล่อยให้เขาเดิน ตามธรรมชาติปกติได้นะครับ ปล่อยเล่นปล่อยอะไรเหมือน ให้เขาได้เดินตามนะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่ค่อยคุ้นเราก็ ยัง
โอเคนะคะพ่อควานพูดว่า ตอนนี้นะคะเราก็ คือต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดก่อนนะคะ ต้องพาเขาเดินดูแลเขาอย่างใกล้ชิด ในอนาคตเขาชินแล้วเขารู้เรื่องแล้ว เราก็สามารถเดินกับเขาสองคนได้นะคะ พ่อควานคนเดียวก็พาแม่โดะเดินได้นะคะ แต่วันนี้ก็ เพิ่งหัดเพิ่งรู้นะคะเพิ่งรู้ทิศรู้ทางรู้ แบบเนี่ยค่ะรู้บริบทรู้อะไรต่างๆนะคะนี่ เราก็เริ่มมา300 เมตรนะคะ ประมาณนั้น นี่แหละค่ะวันนี้บรรยากาศดีด้วยแหละนะคะ อาบน้ำเสร็จเย็นๆก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กินกล้วยด้วย ออกกำลังกายกินกล้วย <laughs>
ร้อนลงมือเนี่ย
ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศค่ะ คุยอะไรกันพ่อควาน <laughs> โอ้โห
กำลังใจแล้วนะครับคุณพ่อสายฟ้า
อะไรคะ
พ่อสายฟ้าให้กำลังใจนะครับ
อ๋อ คุณพ่อแม่พังสายฟ้าอีเลฟเว่นนะคะ มาให้กำลังใจด้วย <laughs> โอ้
คุณพ่อก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
คุณพ่อควานแม่สายฟ้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือก็ดีนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีให้เขารู้ให้เขาชินคนนะคะ ให้เขารู้คนว่าไม่มีใครมาทำร้ายเขานะ มีแต่คนมาให้กำลังใจมีแต่คนรักเขานะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาชินให้เขารู้คนเนาะนะคะ รู้รถรู้คนนะคะ เวลาเดินในอนาคต เวลาเจอผู้คนในอนาคตนะคะ เขาก็จะไม่ทำอะไรนะคะ ไป <laughs> เออ อร่อยเลยแม่โด โอเค เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ท่านใดชมจนจบคลิปบ้างนะคะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้แม่โดะด้วยนะคะ เพิ่งหัดเดินวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แต่เดินในที่ตรงนี้เป็นวันที่2นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากติดตามและให้กำลังใจแม่โดะกับน้องมินนี่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้นอนลงให้พ่อลงด้วยโอ้เก่ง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 ขอบคุณค่ะ เก่งมากเก่งมาก ขอบคุณนะคะ